ทุกข์ของกายในทุกข์แน่นอนน่ะพระอรหันต์พระพุทธองค์ก็ทุกข์ทุกกายเนี่ย ความเหนื่อยความหิว ความเจ็บความปวดเป็นธรรมดาอยู่แล้ว นะเพราะท่านมีกายนี่ เป็นธรรมชาติของร่างกายท่านนี่เอาชนะมันไม่ได้หรอก แต่ท่านเข้าใจมันได้ ท่านเอาชนะมันไม่ได้ แต่เข้าใจมันได้ นะ ท่านเอาชนะความเจ็บไม่ได้แต่ท่านเข้าใจความเจ็บได้ เมื่อท่านเข้าใจ นะใจนั้นจะไม่ทุกข์ แต่กายน่ะทุกข์ครับ แต่ใจจะไม่ทุกข์ นะ นี่ถ้าเข้าใจเรื่องของตนเองจะเป็นอย่างนี้ นะทีนี้ มองออกไปข้างนอกบ้าง จากประสบการณ์การเข้าใจเรื่องของตนเอง นะ จะนำไปสู่การเข้าใจเรื่องของผู้อื่นเช่นกัน นะท่านอย่าหลงสมมุติกันมากนัก ท่านอย่าสำคัญมากนักในความเป็นพระ จนลืมความเป็นคน นะลืมเป็นความ ลืมเราเรียกความมีชีวิต นะอย่าสำคัญว่าตนเองเป็นพระจนลืมความมีชีวิต ท่านอย่าหลงสมมุติกันมากนัก รู้จักสมมุติและอาศัยสมมุติไม่ให้หลงสมมุติ นะ ตอนนี้สมมุติเราบทบาทเราคือเล่นความเป็นพระเนี่ย รู้จักความเป็นพระ และเล่นให้มันสมบทบาทความเป็นพระ อย่าหลง หากท่านหลงในความเป็นพระจะเป็นยังไง นะ ท่านจะเริ่มจัดแจงผู้อื่นแล้วทีนี้ อยากให้ พระต้องเป็นอย่างนั้นพระต้องเป็นอย่างนี้ นะ พอเห็นคนที่ ทำผิดจากสิ่งที่ตนเองอยากให้เป็น ท่านก็จะเริ่มไม่พอใจ นะ นี่เขาเรียกว่าหลงบท อินในบท คำว่าหลงนะอิน สำคัญมั่นหมาย นะ จนลืม นะความเป็นคน นะความรู้สึกนะท่านลืมความรู้สึก ท่านอย่าลืมนะว่า ความถูกต้องที่ท่านเข้าใจว่าถูกต้องนะ มันทำลายความรู้สึกคนอื่นก็ได้ นะท่านเห็นไหมว่าพระวินัย ที่ท่านสำคัญมั่นหมาย เอาไปยัดเยียดให้ผู้อื่นเนี่ยทำลายความเป็นมิตร นี่ที่ผมกำลังพูด นะ แต่ว่า เรารู้พระวินัย เรายึดในหลักของพระวินัยและปฏิบัติตามพระวินัย และเข้าใจผู้อื่นด้วย นะ เข้าใจเรื่องของกรรมด้วย ถ้าท่านเข้าใจเรื่องของกรรมที่แท้จริงท่านจะไม่ไปจัดแจงผู้อื่นเลย นะ ท่านจะรู้ว่าเขาทำอย่างนั้น เขานั่นแหละเป็นผู้รับผลแห่งกรรมนั้น ท่านจะไม่สร้างศัตรู ด้วยเพียงแค่ความรู้ในพระวินัยของท่าน ผมเห็นเนี่ยผิดกันเพราะพระวินัยนี่หลายองค์แล้ว นะ เพราะหลงสมมุติ จริงจัง นะ หลงในบทบาทอินจนเกินไป จนลืมความเป็นคน